สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ กันต่อวันนี้โอ้โหมันมากๆเลยครับฟุตซอลทีมชาติไทยเจอกับคิวบาผลการแข่งขันฟุตซอลทีมชาติไทยก็อัดคิวบาไป สิบ ประตูต่อ ห้า นะครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้สำเร็จเป็นทีมแรกในการแข่งขันฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยโอ้โหลุ้นกันใจจดใจจ่อมากเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าบีบหัวใจเพราะว่าทั้งไทยกับคิวบาเนี่ยเล่นกันได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นไทยเราเองเนี่ยนะครับในช่วงของจังหวะ ท้ายๆของครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างจะรวนหน่อยนะเนื่องจากว่าตอนแรกก็ขึ้นนำมาสามต่อหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านคิวบาก็ตีเสมอมาจนได้แล้วก็ มาดวลกันในช่วงของครึ่งหลังนะครับเป็นทางด้านโค้ชมิเคลสันเนี่ยเขาน่าจะปรับกลยุทธ์เกมเข้ามานะแล้วก็มาทำให้ฟุตซอลไทยของเรานะครับ มีการปรับแผนรูปแบบเกมการเล่นเนี่ยแอดมินเห็นชัดเจนเลยนะในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยการยิงไกลของเราค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ประตูคิวบาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเซฟลูกไกลๆได้ เท่าไหร่นะแต่ว่าเหมือนกับเวลาไทยเราเนี่ยนะครับ หลอกยิงเนี่ยในช่วงของจังหวะยิงไกลๆค่อนข้างได้ผลถ้าไม่เข้าก็ทำให้เขาลำบากนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับก็สุดท้ายแล้วพอจบเกมการแข่งขัน ฟุตซอลไทยของเราก็สามารถเอาชนะคิวบาไปได้ สิบ ประตูต่อ ห้า นั่นเองครับโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ FIFA Futsal World Cup สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดที่ สอง ครับซึ่งไทยพบกับคิวบา สำหรับไทยเรานะครับมี สาม แต้มที่เอาชนะโครเอเชียมาได้แล้วแล้วก็เก็บได้อีก สาม แต้มในการแข่งขันครั้งนี้นะครับทำให้ไทยเราตอนนี้เป็น หก แต้มแล้ว และที่สำคัญนะครับก็รั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ซึ่งก็แซงบราซิลมาแต่ว่าบราซิลยังไม่ได้แข่งนะ ทีนี้นะครับประตูที่ได้มาจากใครบ้างทั้งสิบประตูดังนี้ครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยนะครับได้ประตูประตูแรกเนี่ยนะครับ จากกฤษ อรัญสัญญารักษ์นะครับนาทีที่ห้า แล้วก็ประตูที่สองจากรณชัยจูงวงสุขนาทีที่สิบสองนะครับ นาทีที่ สิบสี่นะครับได้ประตูที่สามจากสุภวุฒิเถื่อนกลาง แล้วก็มาช่วงของนาทีที่ยี่สิบหก ได้ประตูที่สี่นะครับ จาก สุภวุฒิเถื่อนกลางเช่นเดียวกันแล้วก็ มาประตูที่ห้านะครับได้มาจากอิทธิชาปภาพันธ์นาทีที่ยี่สิบแปด ได้ประตูที่หกจากอิทธิชา ปภาพันธ์เหมือนกันครับนาทีที่ยี่สิบเก้าโอ้โหห่างกันแค่นาทีเดียวเองนะแล้วก็ได้ประตูที่เจ็ดจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซานาทีที่ยี่สิบเก้านี่ยังไม่ถึงนาทีเลยนะครับก็ซัดเข้าไปอีกแล้วใครได้ดูเนี่ยมันมากๆเลยครับช่วงนี้ แล้วก็ได้ประตูที่แปดนะครับจากอภิวัฒน์แจ่มเจริญนาทีที่สามสิบเอ็ด ได้ประตูที่เก้าจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซานาทีที่สามสิบหกแล้วก็ปิดท้ายครับประตูที่สิบจากสราวุธ ปลาพฤกษ์นะครับนาทีที่สามสิบแปด ส่วนคิวบาครับได้ประตู ทั้งหมดห้าประตูครับประตูแรกได้จากคริสเตียน วาเลนเต้นาทีที่สี่ครับเขาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะแล้วก็ไทยเราตีเสมอนั่นเองแล้วก็ประตูที่สองครับได้จากคริสเตียน มอจอนนาทีที่สิบห้า ประตูที่สามได้จากดายัน โคติลล่านาทีที่สิบห้า ประตูที่สี่ได้จากอีดูอันมาติเนสนาทีที่ยี่สิบเก้า แล้วก็ประตูที่ห้านะครับได้จากคริสเตียน มอจอนนาทีที่สามสิบเจ็ด นี่คือประตูทั้งหมดนะ คิวบาเนี่ยครึ่งหลังนะครับเขาค่อนข้างรวนเห็นได้ชัดเลยนะเพราะว่าไทยเนี่ยใส่เกมบุกเต็มที่แล้วก็ไทยยิงไกลบ่อยนะ ซึ่งในการแข่งขันนะครับ คิวบาเนี่ยทำได้แค่สองประตูในช่วงของครึ่งหลังนะส่วนไทยเรานะครับครึ่งหลังเนี่ยทำไปถึงเจ็ดประตูนะโหต้องชมโค้ชมิเกลสันนะครับแล้วก็ ผู้เล่นของไทยทุกคนด้วยนะคือโค้ชวางแผนได้ดีมากแล้วแหละนะครับในช่วงของเกม การแข่งขันครึ่งหลังเนี่ยถือว่าแก้เกมกันมาดีมากๆแล้วก็ผู้เล่นของเรานะครับค่อนข้างใส่เต็มที่กันเลยวันนี้แล้วก็ที่สำคัญต้องชื่นชมยิงแม่นกันมากแล้วก็ส่งบอลค่อนข้างดีด้วยวันนี้นะครับ ทีนี้ครับการแข่งขันในรอบต่อไปคือรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับบราซิลวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับถ่ายทอดสดทางช่อง T Sport เซเว่น แล้วก็สื่อออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน T Sport เซเว่น นะครับซึ่งสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้แล้วก็มาลุ้นกันนะครับต้องมาดูคู่บราซิลกับโครเอเชียว่าผลจะเป็นอย่างไรถ้า บราซิลชนะแต้มก็จะเท่ากับไทยแต่ก็มาดูได้เสียประตูด้วยนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าไทยกับบราซิลเนี่ย จะเจอกันในแมตช์สุดท้าย จะเจอกันในลักษณะที่ชิงอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองของกลุ่มเพื่อที่จะเข้าสู่ในรอบสิบหกทีมเนี่ยก็จะไปไขว้แข่งขันกันต่อไปนั่นเองเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งรวมถึงสถิติการแข่งขันด้วยนะครับ ทีนี้สรุปผลการแข่งขันวันนี้ครับคุณผู้ชม สำหรับการแข่งขันวันนี้ทั้งหมดนะครับที่มีการแข่งขันอยู่ตอนนี้เนี่ย วันที่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันระหว่างคอสตาริกาพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับเขาเสมอกันสองประตูต่อสองนะแล้วก็เป็นไทยกับคิวบานะครับ ไทยเอาชนะสิบ ประตูต่อห้านะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม A อุซเบย์เจอกับปารากวัยนะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับก็ติดตามชมอุซเบย์เป็นเจ้าภาพนะ แล้วก็ คู่ต่อมานะครับจะเป็นบราซิลกับโครเอเชียเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมก็มาดูผลระหว่างบราซิลกับโครเอเชียวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะ นี่ก็เป็นตารางการแข่งขันแล้วก็สรุปผลการแข่งขันนะในบางคู่นะครับที่กำลังแข่งขันเสร็จแล้วนะครับส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินเอามาอัปเดตนะครับเป็นตารางคะแนนทุกกลุ่มเลยนะให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าชาติไหนบ้างตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับใครที่จะเข้ารอบไม่เข้ารอบนะ กลุ่ม A ครับ ปารากวัยตอนนี้นะครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนอันดับสองมาเป็นเนเธอร์แลนด์นะแข่งไปสองแมตช์แล้วนะครับก็เสมอทั้งสองแมตช์ตอนนี้มีสองคะแนน อุซเบย์แข่งหนึ่ง เสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนนแล้วก็คอสตาริกานะครับ แข่งสองแล้วนะก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งไม่ชนะเลยนะครับมีหนึ่งคะแนน ก็ คิดว่าปารากวัยนะแล้วก็ต้องมาดูผลอีกนะคุณผู้ชมเพราะว่า บางทีมเนี่ยก็ยังมีแข่งอยู่นะครับสองแมตช์บางทีมก็เหลือแค่หนึ่งหนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับ ทีนี้กลุ่ม B ครับ กลุ่ม B ตอนนี้ไทยครับแข่งสองชนะสองนะครับไม่มีแพ้ไม่มีเสมอนะ มีทั้งหมดหกคะแนน อันดับสองบราซิลนะครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนตอนนี้รอแข่งขันกับโครเอเชีย อันดับสามเป็นโครเอเชียนะครับ แข่งหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับไม่มีคะแนนแล้วก็อันดับสี่เป็นคิวบา แข่งสองแพ้สองไม่มีคะแนนแต่คิวบาเสียประตูไปถึงสิบสี่นะ แล้วก็ กลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินารั้งอันดับหนึ่งตอนนี้แข่งหนึ่ง ชนะหนึ่งมีสามคะแนนอันดับสองอัฟกานิสถานแข่งหนึ่ง ชนะหนึ่งมีสามคะแนนอันดับสามนะครับเป็นแองโกลา แข่งหนึ่งแพ้หนึ่งมีศูนย์คะแนนแล้วก็อันดับสี่เป็นยูเครน แข่งหนึ่งแพ้หนึ่งมีศูนย์คะแนน ต่อมากลุ่ม D ลิเบียแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนน อันดับสองสเปนแข่งหนึ่งเสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนน อันดับสามคาซัคสถานแข่งหนึ่งเสมอหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับสี่เป็นนิวซีแลนด์แข่งหนึ่งแพ้หนึ่งมีศูนย์คะแนน ต่อมากลุ่ม E ครับ โปรตุเกสรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนอันดับสองเป็น โมร็อกโกนะครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนแต่ว่าประตูได้เนี่ยโปรตุเกสดีกว่านะแล้วก็อันดับสามเป็นทาจิกิสถานแข่งหนึ่ง แพ้หนึ่งไม่มีคะแนนแล้วก็อันดับสี่เป็นปานามาแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีคะแนน แล้วก็ต่อมาเป็นกลุ่ม F นะครับกลุ่ม F เนี่ยอันดับหนึ่งคืออิหร่านครับโอ้โหสุดยอดจริงอิหร่านนะ แข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนอันดับสองเป็นฝรั่งเศสแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามคะแนนแต่ประตูของอิหร่านดีกว่านะแล้วก็อันดับที่สามนะครับเป็นโกเตมาลาแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีคะแนนแล้วก็อันดับที่สี่เป็นเวเนซุเอลาครับแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีคะแนน นี่คือตารางคะแนนทั้งหมดนะคุณผู้ชมสำหรับแต่ละกลุ่มนะครับก็เห็นชัดเจนว่าบางทีมนะครับบางกลุ่มเนี่ยแข่งไปแล้วสองแมตช์นะครับบางกลุ่มก็ยังแมตช์หนึ่งอยู่นะครับก็รอทำการแข่งขันตามวันเวลาที่กำหนด ซึ่งแน่นอนว่าไทยเราเข้ารอบสิบหกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนนะครับวันนี้มาลุ้นกันระหว่างบราซิลกับโครเอเชีย บราซิลหรือโครเอเชียจะชนะก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นต่อก็คือบราซิลนั่นเองนะแล้วก็มาติดตามนะครับอัปเดตรายละเอียดต่างๆต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสถิติการแข่งขันระหว่างไทยกับบราซิลที่จะต้องเจอในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงรายละเอียดกีฬาอื่นแล้วก็วอลเลย์บอลด้วยสวัสดีครับ